ของมาถึงแล้วนะครับ ดูเหมือนว่าจะ เซฟแต่ข้างนอกนะครับ แต่ข้างใน
คลุกคลักคลุกคลัก
แต่ข้างในแบบ กิ้งได้นะครับ เดี๋ยวลองดูกันครับผม ข้างนอกเซฟดีมากครับ ของบับเบิ้ล ต้องมาดูที่ข้างในครับ เพราะว่าของมันอยู่ข้างใน
นี่ไงเซฟมุม
เรียบร้อยคือเก่า
ฮะ
ผมว่าคันคันทำนองนี้ผมว่าบ่เหลือ
ไปหาซื้อเองเถอะ
แบบนี้นี่บ่เหลือดอก จั่งใดก็หักผมว่า
สั่งมาสองครั้งเจอแบบนี้ก็
หักแท้แท้คันเซฟมาแต่ข้างนอกอะ
ซูมเลย ซูมเลย นี่
จริงๆ
ซูมเลยครับนี่นี่ไปหมดเลยครับ
โอ
โอ้ย้ไหนไหนตะแคงดิเบาๆตะแคงให้ดูดิ
ย
ดู
สองรอบก็สองรอบ
บ่ที่จริงเขาน่าจะมีประสบการณ์แพ็คของตัวนี้ขาย
ทุกอัน
บ่
ซูมเลยก็ได้นี่นี่
ไหม
อีกร้านหนึ่งก็แพ็คมาแบบนี้แหละ ว่าจะเปลี่ยนร้านแล้วก็คือเก่า
ทุกซีก
ทุกซี่ครับ
โอ้ยไปหาซื้อเองเถอะ ไม่โอเค จริงๆร้านที่ขายเพิ่นอาจจะมีประสบการณ์เกี่ยวกับการแพ็คอะไรตัวนี้เอ้ยสินค้าตัวนี้แหมเดินว่า เออ
เซฟ
หรือว่าลูกค้าคนอื่นบ่เจอหักเหมือนเราเหรอ
รอของมาทั้งวันครับ โอ้ย สิ่งที่ได้
พอยัง
สินค้าสวย อืม เดี๋ยวเดี๋ยวให้เห็นทุกทุกซอกกัน
อืมมันสิว่ากูอันนี้อีกอันนี้
อืม รอแล้วก็รอมาเป็นอาทิตย์แล้วโอ้
ด้านที่สองเลยจังซี่ล่ะพี่น้อง
พอนะ
เออ
พี่ว่าไปหาซื้อเหอะเพราะว่าร้านที่สองก็เจอแบบนี้อีก